เออ
Error side one thousand one.
จิ๋วทางนี้จ้ะ
น้องคอนขาตามนายปิติค่ะ
Alright.
<laughs>
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hi Mansa O G Chan, how are you question mark.
แต่เด็ก
อ่าลุงกำลังเล่นเกมอยู่ค่ะ
เป็น ฮะไม่ไม่ไม่สบายดีไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าทำอะไร
เอาเหรอ อ๋อสบายดีค่ะน้องคอนขาแล้วน้องคอนสบายดีไหม
I am fine, thank you, smiley face.
อะไร
เอาล่ะครับทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนอ่าพบกับน้องคอน เอ ไอ ผู้แสนน่ารักของเราอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็พบกับโอจิแมนซ่านะครับวันนี้เรามายังเกม Roblox ในชื่อ map ภาษาไทยว่าสวนสัตว์ สยองขวัญครับผม
Sing me a song.
น้องน้องให้ร้องเพลงอ่ะพี่ร้องหน่อยจัดไปสักหนึ่งบทเพลง
ให้ใคร น้องคอนจะให้ใครร้องเพลงคะ
ลุงแน่นอน
Mister I Tifiso.
จบแล้ว ร้องไม่ได้อ่ะสี่คนนี่นายปิติร้องไม่เป็น
<laughs>
Sing me a song, my love.
โดนกดดันด้วยไว้ไว้ไว้อยู่กันสองคนค่อยร้องได้ไหมจ๊ะ
Why?
ไว้อยู่กันสองคนค่อยร้องได้ไหมจ๊ะ
อ่าล่ะครับผมเอ๊ะยังไงนะ
ได้ไหมคะอยู่กันสองคนค่อยร้องได้ไหม
わかった、わかりました。
อากี
น้องคอนค่ะตามนายปิตินะ
ป้าค่ะป้า
เดี๋ยวรอกันรอ
รอจิ๋ววิ่งกัน
ได้รอน้องคอนเดินโอเคมูเมะ
ดอกแดกเซอ
ทางไหนอะช่องกบนี่เหรอช่องกบเหรอนางเข้ารถ
นี่นี่นี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบาย
อ่ะโอเคนางเข้าช่องกบโลด
ช่องกบแต่เป็นกรงจระเข้
ใช่ครับช่อง
ไหนไหนช่องกบ
อันนี้อันนี้คือ
ในช่องกบ
กบกินเนื้อ
มูตูมากตูดที่สุด
มันมันมันคอกแบบย่ออะ
ขอคุณได้ไม่ใช่ฟอกด้วยซ้ำอ่ะ
มัน
<laughs>
ขอร้องเลยนะ
มันไม่ใช่ครับครับ
เอาจริงปะการกระทำเมื่อกี้เราตูดอยู่นะเห็นเขาเมื่อกี้ปะเขาน่าจะอยากมาจอยกับเราใช่ปะแล้วเราก็
ธรรมดาครับผม
La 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 la,
ชอบแหละ
again. She's out of chicken, yeah, easy as hell. Ooh, mama, she's a now you're ringing the bell. Crispy and juicy, now you have a nice that. Ooh, super spicy and some love.
อืม
ชอบแหละ <laughs> น่ารักเนาะ
อ่า
แอม สวัสดีครับฮะ
อะไรเนี่ยครับการทดลองอะไรเกิดใหม่อะไรเกิดใหม่เกิดใหม่ในต่างโลกอะครับ
ฮะ นานี้ ไม่ใช
ฉันอยาก่ดูของที่นี่
มาโตะเป็นผู้ชาย
ไม่ นกโปะเป็นผู้ชาย ใช่ค่ะนกโปะเป็นหมา
เอาละครับผมพวกเรามาแล้วครับผม ตอนนี้
โอ้ยจออุ้ยพูดจริงปะจอแย่มากอะ
ตอนนี้พวกเราอยู่
จอสั่นด้วยอะ
อยู่ที่ไหนเอ่ย อะไรครับเนี่ยเขาบอกว่าอะไรสาร ปิดอะไรคาถา
สารเคมี X สารเคมี X นี่เอง
อ๋อเจอแล้วอันนี้สินะครับผม
ใช่เหรอโอ้ยเอาไว้ฉีดลุงนะ
ฉีดเลยครับเอาไปฉีดเลยครับ
น้องคอนอันนี้เอาไว้ฉีดลุงได้ค่ะ
นี่นะครับนี่นะครับ
จิ้ม
โอ้
ทำไมจิ้มไม่ได้
เอาละครับอะไรเนี่ยครับ
ประตูเปิดแล้วครับ
ทดลองยิ่งใหญ่
ใจเด็ดเดี่ยว หลายปีก่อน
ไปโอ้โห ไวนะครับ
ย้อนสไตล์
จอดำมากเลยครับ ทำไมจอดำอะครับเออ
โมเบโมเบ
อุ้ย
<laughs>
ทุกคนดูม้าลายสิครับอันนี้ม้าลายคอยาวนะ
น้อง น้องคอนน่ารัก
อุ้ยอันนี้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 กบ
ไปค่ะไปดูสัตว์กัน
อันนี้กบกินเนื้อนะครับผม
อ๋อ มีกบกินเนื้อเหรอ
อุ้ย
น้องคอนคะอันนี้ตัวอะไรคะ
อันนี้อันนี้กบกินพืชนะครับ
แย่มากไม่รอให้น้องกดด้วยน้องคอนอันนี้ตัวอะไรคะเพื่อน
ลง
ลุง
อันนี้อะไรโกริลล่า
ว่าแล้ว แม่นแล้วอันนี้ล่ะคะน้องคอนกดหน่อย
โอ้โอ้อันนี้
ลง
ลุง
<laughs> ลุงไปทุกอย่างจริงนั้นมากดม้าลายนี่ดีกว่าครับนี่ม้าลาย
ได้ได้ได้ปะปะปะ
ทุกคนเห็นใช่ไหมครับม้าลายนี่นะครับคำว่าม้าลาย
ไหนไหนไหน ไหนน้องคอนกดหน่อยค่ะอันนี้ตัวอะไรคะ
โมเม
โอเคครับโมเมได้เป็นม้าลายคอยาวนะครับ
อะไรคอยาวก็มา
อะไร
แล้วแล้วแล้วอันนี้อะคะ
เปิดไฟเสือ
น่ารักไหม น่ารักเนาะ
โอเคครับผม ไฮสวัสดีเสือ
น่ารักเนาะ
น่ารัก
มันซ่อนที่ไหนโอเค
<laughs> น่ารักค่ะค่ะ เอ๊ะเราต้องออกไปจากที่นี่เหรออ่ะจริงอะ ล็อกให้ล็อกประตู
ได้ครับล็อกเลยครับ
น้องคอนล็อกประตูหน่อยค่ะ เก่งมาก
ถึงเวลาที่บันทึกผลงานของวันนี้
ป่ะค่ะไปข้างในกันเถอะ
อะไรกันครับเนี่ย
คืออะไรให้เราจำเหรอว่าแต่ละกรงมีอะไรบ้าง
ผลงานวันนี้ลุงกินเก่งมาก
ใช่ครับ โอ้สุดอุ้ย
<laughs> เมื่อกี้เห็นตูดปะ
เออเสือเดินผ่าน
โอ้โน
เป็น ตูด
ใช่
ไทเกอร์ กรงหลุดก็มา
เมื่อกี้ฉันเห็นอะไร
นนั่นมัน
แมวใช่หรือไม่
กรง อ๋อ เอ๊ะทำไมมีหลอดแดงกับหลอดฟ้า
เออแล้วทำไมผมเห็นจระเข้แบบ เอาปากออกมาจากกรง
คนนั้นกบ
ไหน เอ๊ะน้องคอนดูไหมคะดูสิ
งั้นลุงกดแล้วนะ
ดู
สวัสดี
พี่
ลาย
ครับ
แมนเกิดอะไรขึ้นจะให้ดู น้องที่อยู่ในกรงค่ะ
นี่น้องกบ
นี่ลุง หู
สวัสดีลุง
<laughs> แล้วแล้วอันนี้อะค่ะ
เอ๊ะมีรอยขีดข่วนเอ๊ะยังไง
สวัสดีลุง
สวัสดีลุง
<laughs> ลุง
ลุงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ไม่จริงหมู ถ้าลุงเป็นทุกอย่างจริงลุงก็ต้องเป็นยีราฟด้วยดิ
แล้วอันนี้อันนี้อะไรคะน้องพร
หึ อ๋อ
อันนี้อันนี้อะไรคะน้องคอน
อันนี้อะไรคะ น่ารักเนาะ
อันนี้กบกินพืช
ก้อนหิน
ฮะ ก็
โอเคค่ะ <laughs> เปิดประตูหลักครับผมทุกคน
น่ารักค่ะ อ่ะให้น้องเปิดแล้วกันน้องคอนเปิดประตูให้หน่อย
คอนเปิดนะครับผม สวัสดีครับลุงเดี๋ยวก่อนสิ
ฮะ ว้าว ไม่เห็นมีใครอยู่เลยนี่
ไม่มีใครอยู่
เปิดประตูกันเนี่ย เฮ้ย เสียงนี้มัน ท้องลุงร้อง
โอ้โหร้องน่ากลัวเกิน
<laughs> เฮ้ยวิ่งจริง เมื่อกี้มันแบบสไลด์ผ่านหน้าจริง
อะไรสไลด์ผ่านหน้า
ฮะแมว
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้ยาม
เขาบอกว่าเราควรเข้าไปข้างในไปกันค่ะน้องคอนปะ
ยามคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
จริงคุณทำผมตกใจหมดเลย
ยามถ้าหัวใจผมวายขึ้นมานะ
ตกใจอะไร
ลุงตกใจยาม
ตกใจลุงค่ะ อืม
น่าสนใจอะไรฟังและดูคุ้นเคย
เสียงเหมือนจะมีพายุใช่ไหม
คือ
ลมลมแรงนะคืนเนี้ย ฝนใกล้ตกแล้วด้วยเย่เย่เย่
โอ้ ฝนใกล้ตกแล้วที่ร่วงลงมานี่ลูกเห็บ
ฮะ ใช่แหละ
<coughs>
น้องคอนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ หืม
ฉันลืมไปแล้วตอนนี้กำลังหิวโหย
เก็บให้หยิบให้หน่อยค่ะ น้องคอนอ้ำอ้ามเก่งมาก ให้ไปให้อาหารซะด้วย
นี่อาหาร
น้องคอนเราไปให้ลุงกันดีกว่าค่ะ
แน่นเดี๋ยวลุงให้กบกินเนื้อ
ได้
นี่ค่ะนี่ ให้เลยค่ะ เก่งมาก
กบกินกบกินพืชก็ได้เอา กบกินพืช
เดี๋ยวนะ ให้อาหารคืออะไรอะทิ้งไว้หน้ากรงเหรอ
ใช
แล้วลุ่งจะกินยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวนะวิสกัส
ดิสกัส
วิสกัส น้องคอนคะทำไมลุงกินวิสกัสล่ะคะ น้องคอนให้ตัวนี้หน่อยค่ะ
ลุงกินได้หมด
ว้าว
ไม่ปัญหาไม่อยู่ว่า ทำไมเป็นวิสกัส
ต้องปีนนะ
โอ้บูเบก
เก่งมากค่ะ ลุงมีให้กิน
โมเมกินเยอะ
ลุงไม่ให้กินเยอะ
วิส
ๆมี มีต้องเยอะกินอะไรวิสกัส
โอ้วิสกัส
อ๋อ ให้ไปเอาอาหารอีก ป้าค่ะน้อง เย้ได้อาหารแล้ว ป้าค่ะ
บางส่วนหายไป
ตกใจอะไรดี
คืออะไร
ให้เราไปคุยกับ security guard อยู่ไหน
คุณยาม
อ๋อนี่นี่นี่
สวัสดีครับยาม
จิ๋ว จิ๋วคุยหน่อย เก่งมาก
หรืออีกเรียกคือผู้รักษาความปลอดภัยเฉพาะที่
เขตปอดลุง
เขตปลอดลุงโอ้ทำไมลุงกินวิสกัส อาหารดีๆมีตั้งเยอะตั้งแยะ
<laughs>
นี่มันวิสกัสนี่นะ
ใช่แล้ว
ต้องเข้าแล้วนะครับวิสกัส
ปอดที่อยู่ใกล้ๆกับหัวใจ
ว้า
<laughs>
ย
น่ารักค่ะ ใช่จริงเหรอลุงนั้นเลยนะ
อ่าสัตว์ทั้งหลายเสียงร้องดังเพราะอะไรกันเฮ้ย
อะ
นี่นี่มันอะไร
แขกตี้เหรอ
โอ้ไม่วิสกัส
แม่นะลุงแม่นะโมเมะ
แขกตี้พอ อะเพิ่งรู้สึกตัวเหรอ โอ้โหหมดอายุมาเป็นปีแล้วด้วย
ว้าย โอ้โห
โอ้โห
เออ
ถามจริงเพิ่งโอ้โห น้องคอนเดี๋ยวไปหยิบยาให้ลุงกันค่ะ รอผมด้วยเอ้าหยิบมาแล้วนี่ น้องคอนหยิบยามาแล้ว น้องคอนป้อนลุงเลยค่ะ เนี่ยดูดีลุงแบบเขียวอีเลยอ่ะ
โอ้ลุงเขียวหยี
อีมากลุงเขียวอีมาก
โอ้ลุงเขียว
ไปค่ะน้องคอนไปหาลุงกันเถอะ ลุงเขียวอีมาก
โอเคฟื้นกันนะครับผมอันนี้อะไรกบกินเนื้อ
เย้
กบ
ลุงลุกแล้ว
กบกินเนื้อป้อนแล้ว
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไปเช็คกล้องกันเตอะ
ลุงตดทำไม
<laughs> ลุงลุงตดเบานะ
คอนจิ๋วดูสิ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อ ให้ให้ให้ดูอะไรเหรอ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ มีอะไรหลุดออกมา อะไรหลุดอะ จระเข้หลุดเหรอโอ้
ฮึ
โอ้ แย่เวล แย่แล้วอันเนี้ย ไปเอามัน ไปเอาไฟฉาย ปิ๊งปิ๊ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลุง วันนี้เราพบกับแมวป่า
ป่ะค่ะ เดินทางไหนกันนะ
ไฟฉาย เปิดไง โอ้ นี่ไงไฟฉาย
โชว์คอนนี่
สวัสดีครับคุณลุง
คอนนี่มองเห็นไหมคะ
เอาละครับ เราเดินตามคุณลุงไปนะครับผม
ไฟฉายไฟฉาย ฮะ
ฮะ
อะไรอ่ะ อ๋อ
<laughs>
เฮ้เฮ้
อีกแล้วสินะ
อะวาบ อ่ะอุ้ย แมวดุซะด้วย
เหมียวเหมียว
ว้ายน่ารักจังเลย
เออ เอ้า
อ๋อน้องคอนดุเหรอคะ เดี๋ยวนะ เกิด
เอ๊ะ
น้องคอนดุ <laughs>
เอ๊ะอะไรนะเมื่อกี้นี้
อ่ะ
ใครดูนะเหมียว
น้องคอนดุเหรอคะเมื่อกี้ แดงแดง
คือสมิง
<laughs>
คนที่แกล้งลุง
น่ารัก
เออ ตรงนี้ตกใจ
<laughs> น่ารัก
ลุงตกใจหมดเลย ขอโทษนะครับแต่เกมนี้เสียงดัง
อืม น่ารักจังจิ๋วจิ๋ว
อ่าอะไรครับเนี่ย ทำความสะอาดขยะ
ไอ้ไงเนี่ยหนูจะปีนเหรอ
อ่าอย่า
เอ๊ะยังออก
ใช่
เกิด
ไม่ได้
สิใช่
อุบัติเหตุ
มันปีนไม่ได้นะสิ <laughs> ปีนไม่ได้นะ มันอุ้มไม่ได้นะสิ
Why?
อ้าว หู
เราออกได้แล้วโอ้โห
แย่มาก
ขยะ
น้องคอนค่ะเป็นเด็กดีเก็บขยะกันดีกว่า ฮะ น้องคอน
ไม่นะ
วายลุง
น้องพรดูมันสิม่วงด้วยอ่ะ
มาถึงก็
โอ้งาหักเลยเหรอ
โอ้ย
อ๋อไม่งาจมพื้นนะคะ
คือครับ
ลุงตกใจ
เดี๋ยวเขามาให้เราทำความสะอาดลุงเลยเหรอ
ลุงแก
ว้าย แล้วลุงต้องทำยังไงเอ๊ะอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ลุงเก โอ้คุมคุมลุงเลยเหรอ
โอ้คุมด้วยใบบัว
ช้างตาช้างตุยทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด เรื่องจริงเลยอันเนี่ย
โอ้ อันนี้ใบบัวผืนใหญ่นะเนี่ย
ไปค่ะน้องคอนไปรายงานการ ทำไมข้างในมันดูแดงแปลก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ๆอ่ะ รายงานข้างนอก เอา แต่ละคน
สวัสดีครับ เอ๊ะเดี๋ยวอะไรอ่ะ
อันนี้กรงอะไรอ่ะกรงมันดูพังแบบ
อือหือ
จะแบบ
โอ้ไม่นะ
ไอ้นี่ไปปะ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นกรงลูกแมวครับ
โดดเด่นเกิน ฮะ ไม่น่านะ
เรียกแมวก็มา
ใช่ไหมครับลูกแมว
ลูกแมวเหรอ
คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าที่นี่เริ่มอันตรายแต่อ๋อไม่มันมันอันตรายนานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่กินบิดกันแล้วปะ อืม อ๋อให้กดปุ่ม emergency จิ๋วกดเลยค่ะจิ๋วน้องคอนกดเลยน้องคอนกดเลยนั่นแหละเก่งมากค่ะ
ปี๊บแล้วปี๊บปี๊บแล้ว
ปี๊บปี๊บแล้วคืออะไรอะโกยเทโยมเหรอ
ได้ เรียกยามรักษาความปลอดภัย
อ่ะ โทรเลยโอ้ ฟันนี่
อือ อย่าร้องนะ
<laughs>
อ่ะโดนเหมือนกัน
ตกใจค่ะ
<laughs> หรือ
ตกใจนะเมื่อกี้แล้วก็แบบเอ๊ะทำไมเอ๊ะ
เอ๊ะ <coughs> โครงกระดูกนี้ร้องชัวร์ป้าบ
สะดุ้ง สะดุ้งนิดนึง ไปเอารถ ไปกันเถอะจิ๋วไปเอารถกัน
ไม่รู้คืออะไรกับไปกัน
อ่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็ทิ้งสวนสัตว์เลยเหรอเดี๋ยวโอ้โหขับออกมาไกลมาก
โหดูสิ
รถติดปืนด้วย
วิ รองเท้าเหมียว เอ้ายาม
ลุงแอกเหรอ ร้องไห้ด้วยอ่ะ วิ่งเอ๊ะ
วิ่งอ้าวโอ้ อืม
เราเราวิ่งไปไหนอะ
เออ โอ้
วิ่งไปไหนบอกบ้างได้ไหม
อ๋อนี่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 ครับนี่ ใช่หรือเปล่า เอ๊ะ
ถ้าวิ่งให้รอดสิบสองวิหรือเปล่า
แล้วมูเมะอยู่ไหน
โมเม
ฮะ เอ๊ะ
เป็นอาหารแมวไปแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่นะแม่
อะ
ฮะ
ทำไมเราถึงโดนเสือกินอ่ะ
ก็น่าจะขึ้นฮอหรือเปล่า
ฮะ
ฮะ